สวัสดีค่ะ FC แฟนช่องสู่คู่สู่คน พบพ้อกับช่องสาวบ้านนาหนุ่มสวีเดน พี่น้องจ้า พบพ้อกันช่วงสายๆ พี่น้องเอ้ย มาฮ้อนโพดโพบักโมบักเขียบแต่จ้า อากาศฮ้อนมาแล้วเด้อ ดูแลสุขภาพร่างกายด้วยความเป็นห่วงเป็นใย พี่น้องเบิ่ง ต้นบักม่วงสาวบ้านนา ดก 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 จั่งใดสิกินเบิดพี่น้อง คันติดอยู่นี่ เบิ่งแหน่ ดกโพดโพบักโมบักเขียบ คิดว่าปีนี้ดอกบักม่วงดกเบิดสู่ต้นพี่น้อง จ้ะ เบิ่ง คันติดนี่ โอ้ บ่ธรรมดาจ้ะ แต่ว่าดอกดกนี่จักสิติดบ่ติด รอเบิ่งฝนสิตกบ่ แต่ว่าสาวบ้านนาได้ใส่อันสายยางฉีดน้ำอยู่ตลอดเด้ค่ะ มึงนี่ค่ะ โอ้ย คักแน่พี่น้องจ้า คลิปนี้ฟังให้จบฟังให้เข้าใจเด้อค่ะ สาวบ้านนามีตัวเลข หวยซองเลขลับๆ สนามบินจ้ะ มาเว้า มาฝาก มาต้อน เป็นแนวทางเด้อค่ะ เพิ่นได้ส่งตัวเลขมาให้สาวบ้านนานั่งเว้าแว่ๆ แว่ๆ สู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟัง ฟังให้จบ ฟังให้เข้าใจก่อนสินำไปลงทุนจ้า เพิ่นก็บ่สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะ เพิ่นยากเวียกยากงานอยู่พี่น้อง แต่ว่าบ่เป็นหยังค่ะ สาวบ้านนานำมาเว้ามาฝากมาต้อนคือเก่า กะมักคลิปนี้ฝากกดไลค์กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำเด้อค่ะ เอ้า บ่เว้าหลายใหญ่ไปค่ะ เดี๋ยวสาวบ้านนาสิให้เบิ่งว่าเพิ่นส่งตัวเลขตัวใดมาให้สาวบ้านนาเว้าสู่ฟัง แต่ก่อนอื่น เมื่อใดแล้วสิให้เบิ่งสถิติงวดเก่าก่อนจ้า ค่ะ อันนี้เป็นสถิติงวดก่อนเด้อจ้ะ ในงวดวันที่ 1 กุมภา สาวบ้านนาหยิบยกมาเว้าให้ฟังก่อน ก่อนสิไปเบิ่งสถิติงวดใหม่ วิ่งก็คือเข้าไปที่ 0 เด้อค่ะ 70 ล่างนี่เข้าไปที่ 1 51 ให้ 61 31 ออก 51 พี่น้องเอ้ย พี่น้องเอ้ย จ้ะ สู้ต่อจ้ะ ถือว่าหวยซองเลขลับๆ เพิ่นอย่างแม่นเลยเด้อค่ะ ถ้าบ่เข้าเลขที่จับคู่ เลขวิ่งเพิ่นกะยังบ่พลาด เดินดี ก็ถือว่าเดินดีหลายงวดติดเด้อค่ะ ตามที่หวยซองเพิ่นได้หยิบยกมาเว้ามาฝากมาต้อน แต่เพิ่นก็บ่ได้สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะ แต่บ่เป็นหยังจ้ะ ว่าแต่ได้ตัวเลขมา สาวบ้านนาก็มาเว้าสู่พี่น้องแฟนช่อง FC ฟังคือเก่า เพิ่นส่งมาแล้ว เดี๋ยวสิเว้าสู่ฟังค่ะ เพิ่นบ่สะดวกให้สัมภาษณ์เนาะ จ้ะ เอาค่ะ นี่ จัดไปครับ เพิ่นว่านี่ จัดไปครับ ก็เลยถามเพิ่นว่าว่างบ่ เพิ่นบ่ว่างเนาะค่ะ เพิ่นให้สาวบ้านนาเว้าสู่ FC ฟัง ก็บ่เป็นหยังจ้ะ ตามนี้เลยเด้อค่ะ บ่ชัดปานใด หวยซองเลขลับๆ ในงวดวันที่ 16 กุมภา 68 จ้ะ บนนี่เพิ่นให้วิ่ง 5 กับ 2 เด้อค่ะ บน 5 กับ 2 จับคู่ให้ 25 28 75 74 สามตัว 825 475 จ้า ขีดเส้นใต้แดงๆ ให้นี่คือเน้น 25 และก็ 75 เด้อค่ะ สำหรับเลขล่าง เลขล่างสิอยู่ฝั่งนี้จ้ะ อยู่ฝั่งนี้ วิ่งไปที่ 0 กับ 9 จับคู่ให้ 09 2 แล้วก็ 92 03 แล้วก็ 19 เน้นๆ ขีดเส้นใต้ไว้สีแดงๆ นี่ 02 แล้วก็ 92 จ้ะ เน้นแค่สองหาง แต่ว่าเลขบนสี่หาง ล่างสี่หาง แยกบนแยกล่างจ้ะ เอา เดี๋ยวสิไปเขียนใส่กระดาษให้ FC แฟนช่องชัดๆ แล้วก็เปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำจ้า ค่ะ สาวบ้านนาเขียนใส่กระดาษให้ชัดเจนแล้วเนาะ เพราะว่าเพิ่นเขียนบ่ชัดปานใดค่ะ หวยซองเลขลับๆ เนาะค่ะ ในงวดวันที่ 16 กุมภา 68 วิ่งบนฟันไปที่ 5 กับ 2 จ้า จับให้ 25 28 75 74 แต่ว่าเพิ่นเน้นๆ ขีดเส้นใต้แดงให้คือ 25 แล้วก็ 75 เด้อค่ะ สามตัว 825 กับ 475 เลขงามค่ะ แต่กะพิจารณาเบิ่ง คันไปชนสำนักใดค่อยจัดก็ได้ค่ะ ถ้าบ่มักเนาะ แต่ว่าเลขวิ่งเพิ่นขอบอกค่ะ งวดว่างหั้นแตกบนล่างจ้ะ สำหรับเลขล่างเด้อค่ะ เลขล่างวิ่งไปที่ 0 กับ 9 02 03 92 19 เพิ่นขีดเส้นใต้แดงๆ ให้คือ 02 กับ 92 92 29 นี่ไปชนกับของหลวงพี่มีเส้น แล้วก็ของ อ.เอก สำหรับเลขล่าง จัดค่ะ อย่าพลาดเป็นเด็ดขาด ฟ้าวจัดก่อนสิดังเนาะค่ะ ตามนี้ เดี๋ยวสิเปรียบเทียบสถิติงวดเก่าให้เบิ่งนำ สิได้ตัดสินใจง่ายๆ ตามนี้เลยจ้า สถิติงวดเก่ากับงวดใหม่ ก็ถือว่าสุดยอด เลขวิ่งเพิ่นแตกบนล่างค่ะ จับคู่ก็พลาดเนาะ ให้ 61 ออก 51 ไปจังซั่น สันว่าเลข 51 นี่ออกเว้นงวดนะคะ ก็เลยพลาดแน่จักหน่อย ก็แม่นให้ก็บ่มักดอกค่ะ 51 เนาะ ออกดูโพดจ้ะ ตามนี้เด้อค่ะ แคปหน้าจอ งวดเก่ากับงวดใหม่ เปรียบเทียบให้เบิ่ง พิจารณาเบิ่งค่ะ เพิ่นก็หยิบยกมาเป็นแค่แนวทางเด้อค่ะ ขอบบุญขอบคุณเนาะค่ะ หวยซองเลขลับจากเลขลับๆ สนามบินที่นำมาฝากมาต้อน ขอบบุญขอบคุณหลายๆ ค่ะ เดี๋ยวสิให้แคปหน้าจอจ้ะ แคปหน้าจอเอาเลยเด้อค่ะ อันนี้งวดวันที่ 16 กุมภาพันธ์ 68 หวยซองเลขลับนี่เป็นสูตรหวยคำนวณเด้อ แต่เพิ่นตั้งเป็นหวยซองเลขลับๆ เนาะค่ะ ทางเลขลับสนามบินเพิ่นนำมาฝากมาต้อน ก็ถือว่าหวยซองเลขลับนี่เพิ่นแบ่งปันมาหลายงวดติด ก็เดินดีหลายงวดติดค่ะ ถ้าจับคู่บางครั้งเนาะค่ะ จับคู่ก็เดินดี แต่ว่าเลขวิ่งนี่ ขอบอกเลยว่าเดินดีเกือบทุกงวดค่ะ อย่างมากก็หลุดแค่งวดเดียวจ้ะ เอาพิจารณาจบซ้อมมาคลิปนี้ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดซับสไครบ์กริ๊งๆ เปิดค่าการมองเห็นนำจ้า คลิปนี้บ่เว้าหลายใหญ่ไป ขอให้พี่น้องแฟนช่อง FC สู่คู่สู่คน เฮงปังดังรวยสู่คู่สู่คน เงินไหลกองทองไหลเข้า คลิปนี้ฝากไว้แค่นี้ พ้อกันคลิปหน้า ไปแล้วจ้ะ สวัสดีค่ะ
ยะถาวาริวะหาปูรา ปะริปูเรนติ สาคะรัง เอวะเมวะ อิโต ทินนัง เปตานัง อุปะกัปปะติ อิจฉิตัง ปัตถิตัง ตุมหัง ขิปปะเมวะ สะมิชฌันตุ สัพเพ ปูเรนตุ สังกัปปา จันโท ปัณณะระโส ยะถา มะณิ โชติระโส ยะถา สัพพีติโย วิวัชชันตุ สัพพะโรโค วินัสสะตุ มา เต ภะวัตวันตะราโย สุขี ทีฆายุโก ภะวะ อะภิวาทะนะสีลิสสะ นิจจัง วุฑฒาปะจายิโน จัตตาโร ธัมมา วัฑฒันติ อายุ วัณโณ สุขัง พะลัง
สา